พูดถึงเรื่องของการกินอาหารเราก็คุยกันบ่อยๆ แล้วคุณหมอโอ๊คเองก็เหมือนจะเน้นย้ำว่าอ้าวคือเน้นเนื้อสัตว์น้อยหน่อยนะเออแล้วก็จะต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่แบบปกติเหมือนเราเห็นว่ามันนี่ชิ้นนี้คือไก่ชิ้นนี้คือหมูชิ้นนี้คือวัวไม่ใช่แปรรูปแล้วก็เน้นไปที่เรื่องของผักอะไรเยอะๆเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงดูแล้วอ่อนเยาว์เหมือนพวกเราใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีการกินอาหารแบบที่ผันตัวมาเป็นมังสวิรัติมังสวิรัติ vegetarian บางท่านก็คือดื่มนมได้รับประทานเนยหรือว่ากินไข่แต่ถ้ามาอีกสายหนึ่งก็คือจะเป็นเจ เจแบบฝรั่งเขาจะเรียกว่า vegan ก็คือผลิตภัณฑ์อะไรที่มาจากสัตว์นิดนึงก็ไม่ได้แล้วล่าสุดเนี่ยคือปูเป้ไปเจอบทความหนึ่งที่เขานำเสนอข่าวว่าอ้าวอินฟลูเอนเซอร์เป็น vegan แบบสุดโต่งแล้วกลายเป็นว่าเธอเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไปเนื่องจากว่า strict เหลือเกินกับการรับประทานอาหารแล้วจริงๆเนี่ยคือเธอเปิดโซเชียลมีเดียและมีผู้ติดตามเยอะคุณหมออันเนี้ยอยากให้คุณหมอโอ๊คเนี่ยมาเตือนกันหน่อยเพราะว่าบางทีเราตามอินฟลูเอนเซอร์ในสายสุขภาพสาย
ครับ
healthy เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าตามจริงแล้วเนี่ยมันถูกหลักการแพทย์หรือว่ามันเหมาะกับสุขภาพของเราหรือไม่
ครับได้เลยครับก็เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นทีละตอนๆแล้วกันนะครับเพื่อเข้าใจง่ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรามาทำความเข้าใจกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้เนาะก่อนอื่นเนี่ยหมอต้องเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเขาด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย vegan vegan คืออะไรเนาะอย่างที่ดีเจบุเป้พูดมาก็คือการกินพืชเด่นนะครับแต่มันมีหลายระดับมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตั้งแต่แบบ ovo vegetarian นะครับ lacto ovo กินนมกินไข่ได้หรือบางคนไม่กินนมไม่กินไข่กินแต่พืช
อืม
หรือบางคนกินพืชแล้วก็กินแต่พืชดิบ
ค่ะ
เป็น raw เขาเรียกว่า raw vegan diet นะครับซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่อินฟลูท่านเนี้ยที่เสียชีวิตไปเขาทาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยหมอต้องแยกแยะก่อนนะว่าวันนี้เราไม่ได้มาบอกว่าคุณกิน raw vegan แล้วคุณจะต้องเสียชีวิตนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าท่านเนี้ยเขาทำอะไรผิดไปบ้างหรือเขาควรจะต้องเสริมอะไรหรือถ้าเกิดท่านเป็นคนที่กิน
อืมค่ะ ค่ะ
raw vegan diet อยู่เนี่ยเราจะต้องระวังอะไรบ้างนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะขาดสารอาหารเนี่ย
ค่ะ อืม
มีสูง
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะถ้าคุณ strict เลยนะนิยามของ strict เลยคือไม่ปรุงนะครับดีเจบูเป้คือไม่มีความร้อนเลยห้ามมีความร้อนเลย
ค่ะ อา อา
ห้ามมีความร้อนมากกว่าสี่สิบองศาดังนั้นการกินพืชบางชนิดที่คนกินบางทั่วไปเนี่ยก็จะพลาดไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเช่นพวกมันหรือว่าผักหัวทั้งหลายเนาะซึ่งอันนี้เราต้องเราต้องปรุงสุก
ค่ะ อืม
นะครับไม่งั้นเราถึงขั้นได้ได้ไซยานงไซยาไนด์ตายได้เหมือนกันเนาะไปกินมันสำปะหลังดิบอ่าไปกินมันเทศดิบ
ใช่ เออ ค่ะ
นะครับหรือว่าเราไปกินผักบางอย่างดิบก็ไม่ได้นะผักหลายชนิดกินดิบทำให้ไทรอยด์มีปัญหา
อืม ค่ะ
ทำให้ฮอร์โมนมีปัญหานะครับอันนี้ทำให้ทำให้สุขภาพเสื่อมเสียแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การที่เรากินอ่า strict raw food vegan เนี่ยเราก็จะกินถั่วไม่ได้ด้วย พวกถั่วที่ต้องเอามาต้มเอามาปรุงก่อนนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
pulses and legumes นะครับ พวกถั่วลูกไก่ที่โปรตีนสูงๆนะครับ
ค่ะ อืม
ที่คนกินเจเนี่ยหมอมองว่าต้องกินเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี
อืม
พวกถั่วถั่วแค่ถั่วเปลือกอ่อนทั้งหลายจะกินไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะดิบดิบเราก็ก็กินไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่า
เนาะ
anti nutrient
ค่ะ
นะครับ หรือว่าพวกสารที่ร่างกายย่อยไม่ได้นะครับเป็นสารพิษต่อร่างกายอ่อนๆอ่อนๆใช่ว่าอ่อนๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นไฟเตตนะครับไฟเตตออกซาเลตเลคตินนะครับ
ค่ะ
อ่าและอื่นๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะกระตุ้นนิ่วได้ อาจจะทำให้ลำไส้แปรปรวนได้นะครับ
ค่ะ
คนที่ลำไส้มีปัญหาหรือคนที่เป็นโรค ไอ บี เอส ไอ บี ดี เนาะ irritable bowel syndrome หรือว่า irritable bowel disease
ค่ะ
หรือว่าลำไส้อักเสบจากภาวะลำไส้แปรปรวนเนี่ยเขาจะกินถั่วพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้ว
ค่ะ
raw food vegan diet ก็คือกินถั่วพวกนี้ไม่ได้
อืม
ดังนั้น option ของ influ ท่านนี้เขา limited มากนะครับเขาเหลือน้อยมากๆ เขาบอกเขากินเพียงแค่ผักสดนะครับธัญพืชที่อ่าน่าจะเป็นพวกงานะ
ค่ะ
พวกงามันกินดิบได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับธัญพืชงาหรือว่าอาจจะมีเมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์ที่กินดิบได้
อือฮึ อืม
อ่าแล้วก็ผลไม้นะครับ
ค่ะ
แต่ปัญหาของอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้นะครับ ผมมองว่าเขาอาจจะมีเรื่องของ eating disorder เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
นะครับอาจจะมีเรื่องของอ่าภาวะทางจิตใจด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่ามีโรคทางจิตเวชไหมนะครับนะหรืออาจจะมีเพอเขาเรียกว่าจริงอาจจะไม่ได้เป็นโรคจิตนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเป็นอ่าเป็น eating disorder เนาะเป็น personality disorder อย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นโรคจิตแต่เป็นโรคทางจิตเวชอย่างหนึ่ง
อืม
เนาะซึ่งเขาเนี่ยไม่ดื่มน้ำด้วยนะไม่ใช่แค่แบบ อ่าไม่ใช่แค่แบบไม่กิน vegan โหดอย่างเดียวนะเขาไม่ดื่มน้ำเลยมาหกปีนะครับจากแหล่งข่าวที่หมออ่านมานะครับก็ดื่มน้ำได้เนาะดื่มน้ำลงน้ำแร่ได้นะครับเพราะว่าเกลือแร่ร่างกายจะต้องใช้ถ้าคุณกิน
ค่ะ อา
raw vegan แบบโหดมากๆคุณเสี่ยงหรือว่าคุณต้องระวังว่าคุณจะขาดสารอาหารอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับหมอเตรียมมาให้ประมาณแปดอย่างนะครับเนาะเอ่อ
ค่ะ
ขาดสารอาหารอะไรได้บ้างนะครับคนที่กิน raw food vegan diet นะครับแน่นอนว่าอ่าอันแรกที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับก็คือเซลีเนียมเนาะ
อืม
เซลีเนียมเนี่ยเป็นเกลือแร่จำเป็นต่อฮอร์โมนไทรอยด์การสร้างฮอร์โมนไทรอยด์
ค่ะ
ไทรอยด์คือฮอร์โมนระบบเผาผลาญเราตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะถ้าเกิดขาดเนี่ยคุณก็จะอ่อนเพลียเหนื่อยไม่มีแรงนะครับระบบเผาผลาญช้านะครับอาจจะ บางคนอาจจะอ้วนง่ายถ้าคุณขาดไทรอยด์เป็นไฮโปไทรอยด์เซลีเนียมเนี่ยซึ่งเซลีเนียมเนี่ยกินมังกินเจเรากินได้นะจากถั่วบราซิลนัทสักหนึ่งกำมือต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองที่เสี่ยงขาดอันนี้ top one top one เลยที่ขาดเยอะมากก็คือวิตามิน บี สิบสองในในเอาจริงมันมีแค่ในเนื้อสัตว์อะนะครับในพืชนี่คือมีในในสาหร่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีในสาหร่ายกับมีในเกลือที่เขาเสริมเข้ามาเนาะแต่ว่า
อืม
อยากให้กินสาหร่ายดีกว่านะครับซึ่ง
ค่ะ
บี สิบสอง สำคัญยังไงมันสำคัญต่อการแบ่งตัวของเม็ดเลือดแดงของเรานะครับถ้าเราขาดก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่า
ค่ะ
megaloblastic anemia
อืม
นะครับหรือโลหิตจางที่เกิดจากภาวะขาดสารอาหารโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง ก็ลองเช็คตัวเองดูเนาะว่าเออเราซีดไหมผิวเนี่ยซีดขาวเลยไหมเปลือกตาเราเนี่ยนะครับอ่าเนี่ยนะ conjunctiva เรียกว่า conjunctiva ของเราเนี่ยตรงใต้ตาหมอเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเวลาเราเปิดดูคุณหมอเปิดดูแล้วมันเป็นสีขาวจั๊วะเลยไม่มีความเป็นสีแดงไม่มีความเป็นสีชมพูเลยในนี้ก็คือคุณอาจจะซีดด้วยนะครับไปตรวจเลือดมาแล้ว
อืม
hematocrit ต่ำกว่าสามสิบเจ็ดนะครับนะหรือว่าฮีโมโกลบินต่ำกว่าสิบเอ็ดนั่นเนี่ยโอ้โหซีดมากๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งหมออยากจะเน้นเลย ทุกๆท่านที่กินเจหรือว่ากินมังเนาะต้องเสริมวิตามิน B นะครับแล้วเป็น B ที่เป็น
ค่ะ
active form ด้วย
อืม
เนาะมันจะมีเขาเรียกว่า active B ตัวชื่อมันจะมีเขียนว่า methyl นะครับ methyl cyanocobalamin นะครับนะหรือว่า
ค่ะ
methyl folate เนี่ยคนกินมังกินเจต้องกิน
ค่ะ
หรือมันมีอีกอาหารหนึ่งครับดีเจบูเป้ที่มีวิตามิน B เยอะแล้วคนกินมังกินเจกินได้ก็คืออ่า nutritional yeast
อืม
นะครับ nutritional yeast มันจะไม่เหมือนยีสต์ทั่วไปครับดีเจบูเป้ครับมันจะเป็นชีสอ่ายีสต์สีเหลืองๆเหมือนอ่าทางชาว
ค่ะ อืม
vegan เราเองเนี่ยก็เอามาทำเป็นอ่าชีสนะมันเอายีสต์มาทำเป็นชีสเจอร่อยมาก
ค่ะ อ้อ
อันนี้หมอแนะนำเลยลองไปหามาโรยกินกับอาหารได้แล้วก็เป็นโปรตีนเป็นวิตามิน
ค่ะ
B ที่ดีมาก
ค่ะ
นะครับดังนั้นอันที่สองนี่คือฝากเรื่องวิตามิน B เนาะ
อืม
อันที่สามคือไอโอดีนนะครับอาจจะขาดไอโอดีนได้ขาดไอโอดีนก็จะมีปัญหาเรื่องไทรอยด์เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับซึ่งไอโอดีนเนี่ยก็ไปกินอ่า nutritional yeast ก็มีไอโอดีนเหมือนกันนะครับหรือว่าเป็นพวกอ่า
ค่ะ
นมธัญพืชที่เขาเสริมไอโอดีนมาให้ก็อาจจะมีนะครับ
ค่ะ
นะอันที่สี่โอเมก้าสามเนาะ
ค่ะ
โอเมก้าสามเนี่ยสำคัญมากต่อสมองนะครับต่อผิวต่อดวงตานะครับต่อการลดไขมันเลวต่อเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ต่อฮอร์โมนเพศด้วยนะครับนะแล้วก็ช่วยลดไขมันเลวดีมากๆเลย โอเมก้าสามเนี่ยจริงๆกินคนกินพืชเด่นเนี่ยก็ก็กินได้เนาะแต่ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้นะครับว่าโอเมก้าสามในพืชกับในสัตว์เนี่ยมันไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
นะครับมันไม่เท่ากันตรงที่ว่าโอเมก้าสามในพืช จะดูดซึมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ค่ะ
เมื่อเทียบกับในสัตว์นะครับดังนั้นคุณอาจจะต้องเสริมโอเมก้าสามจากสาหร่ายสาหร่ายเนี่ยจะมีโอเมก้าสาม
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เนาะซึ่งถ้าคุณขาดโอเมก้าสามสมองเสื่อมเร็วนะครับอันนี้สมองเสื่อมเร็วมากอ่าแต่โอเมก้าสามในพืชอย่างอื่นที่ไม่ใช่สาหร่ายเนาะก็คือเต้าหู้นะครับเมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์นะครับหรือจะเป็นเมล็ดกัญชงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
hemp seed เนาะ
ค่ะ
นะครับ hemp seed flaxseed chia seed นะครับ
อืม
อันที่ห้านะครับก็คือธาตุเหล็กนะคนกินมังกินเจโหนมันจะขาดธาตุเหล็กนะเพราะธาตุเหล็กหรือว่าวิตามิน บี ไอโอดีนที่หมอบอกมาเนี่ยอยู่ในเนื้อสัตว์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ในเนื้อแดงโดยเฉพาะเนาะไอ้ที่เราเห็นมันแดงๆนี่แหละมันคือฮีโมโกลบินหรือมันคือธาตุเหล็กที่จะช่วยบำรุงเลือดเราได้นะครับแต่ทีนี้ธาตุเหล็กในพืชก็มีนะแต่ว่า บางคนอาจจะไม่รู้นะครับเนาะมันมีอยู่ในพวกโกโก้แท้นะครับ cacao ในเมล็ดทานตะวันนะครับหรือว่าผักใบเขียวอย่างเช่นปวยเล้งผักโขมนะครับถั่วแดงเนาะนะแต่ถ้าเกิดคุณกิน
ค่ะ อืม
raw vegan เนี่ยถั่วแดงคุณก็จะกินไม่ได้ปวยเล้งคุณกินเยอะๆก็เสี่ยงเป็นนิ่วด้วยนะ
อืม
ปวยเล้งนี่มีหรือว่า spinach เนี่ยมีออกซาเลตเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วบางคนกินผักดิบมากๆเนี่ยปวดข้อนะเป็น autoimmune ก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้พวก
ค่ะ โอ้
phytate ออกซาเลตเลคตินพวกนี้มันกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมัน
ค่ะ
hyper ได้ในบางรายนะในบางรายไม่ใช่ทุกคนแต่ผักดิบบางอย่างผักบางอย่างต้องกินดิบ ผักบางอย่างกินดิบได้อย่างเช่นกระเทียมหอมแดงหัวหอมใหญ่นะครับพวกนี้ต้องกินต้องกินดิบมีประโยชน์แต่ถ้าเกิดผักใบเขียวส่วนใหญ่เนี่ยผ่านความร้อนดีกว่า
อืม ค่ะ
นะครับไม่ต้องกลัววิตามินซีสูญหายคือวิตามินซีเราก็ไปกินจากผลไม้เอาเนาะผลไม้กินสดได้นะครับอ่าพริกหวานนะครับอ่าพริกขี้หนูเนาะหรือว่าฝรั่งกีวีส้มมะกรูดหรือว่าจะเป็น อ่าพวก อะไรอ่ะพวกอ่ามะนาวนะครับ citrus fruits grapefruits พวกนี้นะครับคุณก็จะได้วิตามินซีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวที่หกเนาะคือโปรตีนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้หลายคนอาจจะถกเถียงบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกไม่ขาดหรอกนะครับคือมันมีความรู้ใหม่และความรู้เก่านะครับความรู้เก่าเนี่ยเขาบอกว่าโปรตีนเราควรกินให้ได้แค่
อืม
ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลซึ่งมันน้อยมากในศาสตร์ชะลอวัยเองเนี่ยนะครับหรือว่าศาสตร์ย้อนวัยเนี่ยน้อยไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งถ้าคุณสูงวัยยิ่งถ้าคุณอายุ
ค่ะ
ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปคุณต้องกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อยเลยคือ หนึ่งจุดห้า กรัมคูณน้ำหนักตัวหนึ่งกิโล
อ๋อ
ถ้าคุณเป็นนักกีฬาขั้นโหด
ค่ะ
CrossFit Powerlifting Bodybuilding ขั้นโหดนี่คุณอาจจะต้องกินหนึ่ง อ่า สองกรัมต่อหนึ่งต่อหนึ่ง อ่ากิโลกรัมน้ำหนักตัว
ค่ะ
นะครับซึ่งโปรตีนจากพืช
อืม
ไม่ได้ว่าหายากแต่คุณต้องหานะครับหลายคนคือมันเหมือนเราต้องมานั่งหาอาหารโดยเฉพาะ
อืม
นะครับอ่ะหมอให้เลยนะ
ค่ะ
เทมเป้นะครับถั่วเหลืองเต้าหู้เทมเป้เนี่ยโอ้โหโปรตีนสูงมาก
อืม
นะครับ อ่าถั่วเลนทิล
ค่ะ
ถั่วลูกไก่ถั่วลูกไก่เนี่ยโปรตีนสูงมากหรือกินขี้นัวนะครับกินขี้นัวแทนข้าวก็ได้ได้โปรตีนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับถั่วดำเอยนะครับอ่า นัตโตะเอยนะครับพวกนี้โอ้โหโปรตีนเยอะมากดังนั้นเอา
ค่ะ
nutritional yeast ก็เหมือนกันที่เราพูดกันไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะโปรตีนสูงเลยทีเดียวนะครับให้อยากจะให้ทุกคนที่กินมังกินเจเนี่ยโรย
ค่ะ
nutritional yeast ทุกมื้อเลยนะครับคุณจะได้ไม่ขาดวิตามิน
ค่ะ
B ตัวต่อไปตัวที่เจ็ดคือวิตามิน D นะครับเนาะวิตามิน D เนี่ยกินมังกินเจ อาจจะขาดได้แต่ว่าคุณต้องกินเห็ดเยอะมากนะครับวิตามินดีสำคัญมากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอินฟลูเอนเซอร์ที่เสียชีวิตไปเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเสียชีวิตจากติดเชื้อด้วยก็ได้
อืม
นะครับติดเชื้ออหิวาตกโรคนะครับเนาะคอเลรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคอเลราเนี่ยจริงๆมันไม่ทำให้เราตายแล้วสมัยเนี้ยนะครับถ้าเราไปพบแพทย์หรือว่าเราไม่ได้ขาดสารอาหารหรือถ้าเกิดร่างกายเรามันแข็งแรงดีไม่ค่อยตายหรอกเนาะซึ่งวิตามินดีเนี่ยมันมันมันควบคุมภูมิคุ้มกันของเราทั้งหมดเลยนะครับแล้วมันควบคุมเมตาบอลิซึมระบบเผาผลาญเรื่องกระดูกข้อต่อกล้ามเนื้อความดันระบบประสาทเป็นร้อยร้อยกระบวนการนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าคุณกินมังกินเจคุณอาจจะต้องเสริมวิตามินดีสักนิดนึงนะครับเป็นในรูปแบบของ
อืม
ดี สาม นะครับแล้วก็กินเห็ดขาวที่ตากแดดเยอะๆนะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
option คุณเหลือแค่นี้เลยเหลือแค่เห็ด
อืม
เหลือแค่เห็ดกระโดนแดด
ค่ะ
นะครับ option อื่นคือหมดสุดท้ายนะครับคือแคลเซียมเนาะแคลเซียมกินมังกินเจก็
ค่ะ
เอ่ออาจจะต้องไปหาเพิ่มนะครับจากงานะครับงาดำงาขาวเต้าหู้แล้วก็ถั่วธัญพืชที่หมอได้บอกมา
ค่ะ
ถั่วลูกไก่ถั่วเลนทิวถั่ว chickpea ถั่ว อ่าลันเตานะครับหรือว่า เมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์หรือว่า cacao นะครับกินสิ่งเหล่านี้เยอะๆเนาะ
อืม ค่ะ ได้
สุดท้ายนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วหมออยากจะบอกว่าการกินมังกินเจเนี่ยดี
อืม
เป็นสิ่งที่ดีถ้าคุณทำถูก
ค่ะ
นะครับการลดกินเนื้อสัตว์ดีแต่อาจจะไม่ต้องลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืม
แต่ลดไอเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยต้องลดละเลิกไปเลยไส้กรอกไม่เอาแต่ถ้าเนื้อสัตว์เลี้ยงด้วยหญ้าปลาทะเลธรรมชาตินะครับพวกนี้มีประโยชน์และเป็นสารอาหารที่ดี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับเป็นแหล่งสารอาหารยอดเยี่ยมนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าในเรื่องของชะลอวัยในเรื่องของการรักษาโรคแบบไม่ใช่ยาเนี่ยสุดโต่งไปไม่ดี
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ไม่ไปหาคุณหมอนะ
ค่ะ
คุณมีอาการอะไรเองไม่ใช่ฟังเราแล้วไม่ไปหาหมอไม่ได้นะครับถ้าคุณมีอาการอะไรที่เราบอกมาต้องไปพบแพทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ